มาลูก
ท่านคณะกรรมการนะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะ พวกเราทีมจรุงรสนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นเมนูปีใหม่เมืองนะคะ ชื่อเมนูชื่อว่าอะไรคะน้องฟ้าใส ชื่อ
อะไรนะ
ชื่อว่าอะไรนะคะ
ป่องปี๋ป่องเดือนเจ้า
ป่องปี๋ป่องเดือนนะเจ้า วันนี้นะคะน้องดาเนี่ยได้ทำไก่ม้วนนะคะ ไก่ม้วนข้างในของเราเนี่ยจะเป็นมูดไก่ค่ะ แล้วก็ชั้นถัดมานะคะ จะเป็นใบตำลึงนะคะ แล้วก็มี ผักไทยนะเจ้า แล้วก็กิ๋นกับซอสพริกลาบค่ะ จะหื้อเหมือนแบบว่ากิ๋นแล้วเหมือนกิ๋นลาบเนี่ยเจ้า ต่อมานะคะจะเป็นต๋ำขนุนค่ะ ต๋ำขนุนเนี่ยก็กิ๋นกับข้าวตัง อ๋อ กิ๋นกับข้าวตังค่ะ แล้วก็มีผักฟักแม้วนะคะ แล้วก็เสิร์ฟกับไข่ฟูนะคะ แล้วก็มีผักเครื่องเคียงก็จะเป็น แครอท ฟักทอง แล้วก็มะเขือส้มนะเจ้า และก็ทานคู่กับข้าวกล้องหุงดอกคูนนะคะ ดอกคูนเนี่ยจะเป็นดอกไม้ป่านะคะ ซึ่งจะเป็นดอกไม้ป่าที่อยู่ในป่านะเจ้า ชอบขึ้นต๋ามพื้นที่สูง แล้วก็อากาศหนาวนะเจ้า แม่นค่ะ นอกจากมีข้าวหุงกับกะทินะคะ โรยงาขี้ม่อนตี้คั่วเกลือกับเกลือสีชมพูเจ้า แล้วก็ตี้เลือกเมนูนี้นะคะ เวลาเรากิ๋นลาบเนี่ยก็หื้อโจ๊กหื้อลาบ กิ๋นขนุนก็เกื้อหนุนเนี่ยเจ้า แม่นค่ะ
โอ้ ตะวานี้สาธุแล้วมีโจคนะ
สาธุค่ะ
ขอยืมถุงมืออันหนึ่งลูก บีบข้าวตังหน่อย บีบข้าวตังให้สักสามสี่ชิ้น
ถุงมือเราอยู่ไหนอะ
ในลังปะ
โอเค ผ่านไปแล้วนะคะ
ถุงมืออยู่ไหนวะ
นำเสนอดี
ทุกทีม ช่วงนี้ให้เชฟได้ลองชิมดูค่ะเชฟ
ของทีม นี่เขาเคยไปแข่งสิ่งประดิษฐ์หรือเปล่า นำเสนอดีนะ
ไม่ ไม่
เราไม่ใช่เป็นสิ่งประดิษฐ์เหรอ
เวทีที่สอง
อ๋อ
อย่า
นำเสนอดีนะ
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
มีไหมลูก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
มันไม่ได้หมดค่ะ แต่
มันอยู่
หาไม่ปะ
เออ ไม่เป็นไรค่ะ
หนูหาไม่ปะ
หาไม่ปะ ปลาแรดเมือง
ก็เปรียบเหมือนเสมือนแบบแคบหมูเนี่ยเจ้า แบบ
ที่รัก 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 แข็ง ผักไม่สุกนะลูก ผักไม่สุกนะคะ
อ้าว ก็ถามหาถุงมือ
นี่ไงคะ
ไม่ คุณจะแบ่งเหรอ
แบ่งให้
อันนี้ชื่อทีมอะไรครับ
จรุงรสค่ะ
อะไรนะ
จรุงรสค่ะ
จารุงรส โอเค จรุงรส
มันช้อนมันบีบได้
ชื่อเมนู
ป่องปี๋ป่องเดือนเจ้า
ป่องปี๋ป่องเดือน โอเค
โอ้โห
ป่องปี๋ป่องเดือน
เอาเลยอ่ะ
ของจริงนี่มันสุกจนกินไม่ได้แล้วมันสุก
เอาไปแล้วดีกว่า
ได้แล้วลูก
แล้วกินได้อยู่ กินได้ยังกินได้แต่ว่ามันควรจะนิ่มกว่านี้แต่มันก็กินยังกินได้
กินได้เนาะ
ไม่พูดมันเหมือนหาย
ข้างล่างสุกแค่ข้างบน
แต่ไม่ได้ดิบใช่ไหม
ก้ำกึ่งลูก
ยังกินได้
ถ้าชอบอาเดนเต้